จากคำถามความรักจำนวนมากมายค่ะที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะแน่เราสวัสดีพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งพอดแคสต์ที่ไม่รู้สิพี่อ้อยว่าคนยุคนี้มีแบบนี้เยอะมากนะคะพี่ฉอดที่เราสามารถรักกันทำสัญญากันเลิกกันผ่านการส่งข้อความเท่านั้นนะ
บางคู่ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะและรู้สึกว่าเรารักมากรู้สึกว่าเราเจ็บปวดจังเลยและสามารถอกหักผ่านข้อความได้จริงๆเรามาถึงยุคนี้แล้วนะคะลองมาดูสิเพื่อดูคำถามแต่ละอันเนี่ยก็ประมาณนี้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยชื่อตอนว่า
Textationship
ค่ะเขาบอกว่ามาจากคำว่า texting
ค่ะ
กับคำว่า relationship ค่ะ
ค่ะ
แหมคนยุคนี้ก็ช่าง
นั่งคิด
นิยามเนอะก็คือเป็นเรื่องของการสานความสัมพันธ์ผ่านการแชทคุยกันอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่พยายามเจอหน้ากันทำไมก็ไม่รู้น้องนีน่าค่ะน้องนีน่าบอกว่าคุยกับผู้ชายคนหนึ่งมาจะ2
ค่ะ
เดือนละ ได้คอกันไม่ถึง2 ครั้งแล้วที่ได้คอเพราะว่าหนูบังคับ แต่เขาว่าไม่ชวนหนูคุยเลยต่างจากในแชทมาก
อืม ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คงคุยกันด้วยแชทมาตลอดเนาะ
ค่ะ
ตอนคอกันเขาก็ไม่พูดอะไร
ฮะ
จนหนูเกรงหนูเป็นฝ่ายถามตลอด
ค่ะ
ขนาดถามไปบางทีเขาไม่ตอบก็มี
เอ้า
ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ยินหรืออะไรแต่ในแชทได้คุยเก่งมากเลย friendly ชวนคุยทุกอย่างจนหนูแปลกใจว่านี่ใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่าตอน call กันครั้งแรกเขาทำหนู
อืม
stun ไปเลย
ค่ะ
คือช่วงที่เงียบกันทั้งสองฝ่าย แล้วอยู่ๆเขาก็ส่งข้อความมาในแชทว่าพิมพ์คุยกันเป็นปกติดีไหม
อืม
แล้วก็ปิดเน็ตใส่หนูเลยคืองงมากอยากวางก็น่าจะบอกคออยู่ไม่ต้องส่งข้อความมาก็ได้ไหมจากนั้นคือหนูก็ไม่ขอคออีกเลย พอหนูไม่ชวนเขาก็ไม่ชวนกลับเป็นหนูที่อึดอัดไม่ใช่ว่าส่งข้อความคุยมันไม่ดีนะคะแต่จะให้มาพิมพ์ตลอดมันจะไปกันรอดเหรอมันดูไม่จริงจังเลยคุยจนนิ้วล็อกก็คงไม่ได้เป็นแฟนหรอกมั้งชาตินี้
ค่ะ
มันจะเลื่อนความสัมพันธ์ได้ที่ไหนส่งแค่ข้อความความสัมพันธ์มันก็แค่ในแชท
อืม
สิ่งที่หนูอยากรู้คือหนูควรรับมือยังไงควรรู้สึกยังไงดีหนูสับสนค่ะและผู้ชายประเภทนี้เขาจะหวังคบจริงจังไหมคะหรือว่า แค่คุยแก้เหงา
ค่ะนีน่าเชื่อไหมบางทีนะเซนส์ของผู้หญิงหลายๆคนมันเป็นเซนส์ที่ค่อนข้างแม่น เพราะอะไรคะ หนูผิดปกติจะตายอยู่ต่อหน้าทำเป็นหลบตาไม่ค่อยคุยเงียบใส่กัน หนูสามารถใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้แต่เฉพาะข้อความได้จริงๆหรือ
อันนี้พี่ว่าเจ๋งกว่านั้นอีกพี่อ้อย
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ต่อหน้าด้วยนะแค่คอลเอง
ใช่ค่ะ ใช่
คือขยับวิทยาฐานะ
ขึ้นมาอีกหน่อย
จากเท็กซ์ขึ้นมาเป็นแบบคอลเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันจะไปไหนต่อจริงอย่างที่นีน่าคิดแล้วล่ะค่ะแล้วมันจะไปไหนต่อได้ยังไง
ถูกเพราะนั้นหนูเชื่อเซนส์ตัวเองนีน่าคนเราสามารถเป็นแฟนกันผ่านข้อความได้อย่างเดียวจริงหรือชวนไปกินข้าวไม่เรามาส่งข้อความหากันเฉพาะอันนี้ดีกว่าหรือ อาจจะขยับขึ้นมาหน่อยต่างคอเธอก็เปิดคอให้เธอดูเธอกินข้าวแล้วฉันก็เปิดคอดูฉันกินข้าว
อันนั้นก็ว่าแย่แล้วนะ
นั่นก็ประหลาดอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนธรรมดาจงมองทุกเรื่องให้มันดูเป็นชีวิตปกติค่ะเมื่อไหร่ก็ตามชีวิตผิดจากปกติให้รู้สึกไปเลยว่าคงจะมีอะไรสักอย่าง และคนเรานอกจากพิมพ์แชทกับเขาตลอดเวลาหรอสมมติว่ารถติดอยากโทรหาจังเลยโทรไม่ได้พิมพ์มาแล้วกันเฮ้ยมันก็เสี่ยงอุบัติเหตุอีกอะพี่เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ไอ้อะไรบางอย่างแบบนั้นก็ไม่อยากคิดอะค่ะว่า ทำไมอะหรือพิมพ์ copy paste ได้คุยกับหลายคนหรือแต่ทั้งหมดแล้วจะสงสัยอะไรก็ตามให้สงสัยถึงความผิดปกติของมนุษย์สองคนที่อยากคบหากันก่อนเราอยากเจอกันอยากมองตาอยากรู้ว่าเฮ้ยในโลกความเป็นจริงเขาเป็นคนบุคลิกลักษณะไหนชอบกินอะไรและข้อความเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่แบบถามชอบกินอะไรแล้วพอตอบมาแล้วก็ส่งสติกเกอร์ไลน์เป็นยิ้มเพราะไม่รู้ว่าตัวจริงยิ้มหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้อย่ามัวแต่คบกันในโลกเสมือนจริงจนลืมว่าโลกแห่งความเป็นจริงสำคัญที่สุด
มันประหลาดจริงๆคือนีน่าครับพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่า เขามีอะไร
ค่ะ
ซึ่งมันก็น่าสงสัยว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงแอบซ่อนอยู่อะ
จริง ว่าอะไร ค่ะ
สมมติว่าเรามองโลกในแง่ดีสุดๆดีสุดๆไปเลยว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยเขาแค่เป็นคนแบบนี้ แค่เป็นคนแบบนี้เลยนะเป็นคนที่ไม่สื่อสารกับมนุษย์
ค่ะ
ใช้พิมพ์อย่างเดียวเขาเป็นคนแบบนี้
ไม่สื่อสารกับมนุษย์ดูเป็นมนุษย์ต่างดาว
พี่ว่านีน่าก็ไปไม่รอดกับเขาอยู่ดีนึกออกปะ
ค่ะ มันยาก
เพราะการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เราต้องใช้ชีวิตบนความปกติธรรมดา
ค่ะ ใช่
นึกออกมาแต่
ค่ะ
ถ้าสมมติ อีก step หนึ่งเขาคุยกับคนทั้งโลกเลยค่ะแต่เขาไม่คุยกับหนู เขาใช้เท็กซ์กับหนูอย่างเดียวแต่พี่เชื่อว่าเขาต้องคุยสิอยู่บ้านเขาต้องคุยกับพ่อแม่ไปทำงานเขาต้องคุยกับคนที่ทำงานไปเรียนหนังสือเขาต้องคุยกับเพื่อนที่โรงเรียน
ค่ะ ถูก ค่ะ
แต่ทำไมเขาเลือกใช้วิธีพิมพ์กับหนูแปลกปะหนูคิดว่าเขาพิมพ์แบบนี้กับคนทั้งโลกแล้วรอบตัวเขาเขาไม่พูดกับใครเลยเขาพิมพ์อย่างเดียวเหรอจริงเหรอมันเป็นไปได้เหรอเห็นไหมคะนีน่า บางทีความผิดปกตินั้นไม่ต้องหาคำตอบก็ได้แค่รู้ว่าผิดปกติก็พอ
ค่ะ
เพราะบางคนบอกว่าแหมพี่หนูก็เขาก็ยังไม่ได้ มันผิดปกติไง
<laughs> มันเป็นสัญญาณอันตรายบางอย่างนะ
ค่ะใช่นะ
ค่ะ นะคือเข้าใจได้แล้วหนูคิดดูนะสมมติว่าวันหนึ่ง คุยกันรักกันคบกันก็ต้องไปสู่ขั้นตอนของการมาหาพ่อแม่ ไม่อ่ะให้แม่มาแชทด้วยได้ไหมอย่างเงี้ยหรอ
เห็นปะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงค่ะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะว่าเขาหวังจะคบจริงจังไหม
<laughs> ทุกคน ค่ะ ค่ะจะไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่ายังไม่รู้
หรือคุยแก้เหงาหรืออะไรพี่ว่าวันนี้สิ่งที่เขาเป็นอยู่
ค่ะ
มันเกินกว่าที่หนูจะหวังไปคบกับเขาด้วยซ้ำพี่รู้สึกว่ามันไม่ควรนี่นะสิ่งที่เป็นความเป็นจริงคือถ้ามองจากฝั่งเรานะ
จริงๆ ค่ะ
น้องไม่ควรคิดจะคบกับคนแบบนี้ด้วยซ้ำอย่าไปหวังความจริงจังอะไรเลยเพราะว่ามันแปลกเกินไป
ใช่ ค่ะคุยกับคนนะคะไม่ได้คุยกับ
นะ
AI ค่ะ
ค่ะ
เนาะอันนี้น้องโดนัทค่ะหนูได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันเราก็คุยกันถึงเรื่องทั่วไปปกติและเนื้อหาทั้งหมดที่คุยก็อยู่ในเชิงจีบกันนั่นแหละค่ะทุกอย่างก็เหมือนว่าจะโอเคนะคะเรามีอะไรคล้ายๆกันมุมมองความรักเหมือนกันคือ ต่างคนต่างกลัวการเริ่มต้นใหม่ <laughs> คำนี้น่ากลัวมากน้องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าน่ากลัวตรงไหนกลัวการผิดหวังกลัวความรักจะจบในรูปแบบเดิมๆเลยไม่กล้าที่จะให้ใจเพื่อรักใครกลัวจะถูกหลอกซ้ำๆกลายเป็นการปิดกั้นคือเราแชทคุยกันทุกวันทั้งวันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบปลุกกันตอนเช้าปลุกไงคะส่งมาตืดๆตื่นได้แล้วเงี้ยเหรอลูก
อืม
บอกฝันดีทุกคืนไปไหนก็พิมพ์รายงานจนหนูเริ่มรู้สึกดีพักหลังๆเขาเริ่มบอกว่างานยุ่งไม่ค่อยตอบแชทหนูจนหนูรู้สึกว่าเขาแปลกไปหนูเป็นคนที่ไม่จู้จี้หนูกลัวเขารำคาญก็เลยไม่ค่อยได้ทักไปบ่อยเท่าแต่ก่อนหลังจากนั้นก็ทำให้เราไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนเดิมแต่ก็คุยกันบ้างหนูไม่แน่ใจว่าเพราะเขาอึดอัดกับความรู้สึกดีๆที่หนูมีให้ไปมากขึ้นหรือเปล่าหนูจีบคนไม่เป็นนะคะเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อได้แต่รอเขาว่างแล้วทักมาแค่นั้นหนูกลัวว่าสักวันเราจะค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีความหวังเลย
เอาจริงๆนะคะโดนัท
ค่ะ
ตอนนี้พี่ก็รู้สึกว่าไม่น่ามีความหวังอะไร
<laughs> พี่เราดับฝันไปเรื่อยๆทุกคน
<laughs> ไม่เราต้องพูดความจริงกันโดนัทเรากำลังต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงกันถึงแม้ว่าความเป็นจริงมันจะโหดร้ายแต่มันก็คือความจริง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนถ้าคนคนหนึ่งค่ะเขาชอบน้องจริง เขาก็จะไม่หายไป
อืม ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะอึดอัดกับความรู้สึกดีๆที่หนูมีให้หรืออะไรใดก็ตามแต่นั้น ปัญหาคือเขาชอบหนูจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเขาชอบหนูจริงเขาก็จะบอกหนูว่าเขาอึดอัดอะไรแล้วเขาก็จะพยายามว่าเราจะมาปรับปรุงแก้ไขกันยังไง
ค่ะ
นั่นคือคนที่ชอบกันจริงๆเขาทำกัน นะคะแต่ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เหมือนกันเลยถ้าเรารู้จักกันผ่านแอปเราคุยกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราจะไม่อยากไปไหนต่อ
อืม
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรอื่นใดนอกเหนือไปจากว่าเรายังไม่ได้รักกันมากพอค่ะ
ค่ะ
มันแค่นั้นเลยจริงๆ
จริงๆ ค่ะไม่ต้องไปรู้สึกว่าเขาอึดอัดหรือเปล่าคะพี่คือเรากำลังพยายามเดาทั้งหมดเลยที่เราพยายามเดาเพราะว่าเรายังไม่รู้จักกันเลยค่ะน้อง
เรากำลังพยายามหาเหตุผล
ค่ะ
และไม่แฟร์เลยโดนัทที่การหาเหตุผลนั้นเป็นการหาเหตุผลแบบหนูด้อยค่าตัวเองอะ
อืม
ตอนนี้หนูรู้สึกตัวป่ะคะว่าหนูกำลังด้อยค่าตัวเองอยู่
ค่ะ
สงสัยหนูคงทำให้เขาอึดอัดมั้งคะเราคิดว่าตัวเองผิดไปก่อนแล้ว
ค่ะ
ทั้งที่ความจริงเลยอย่างที่พี่อ้อยบอก เราแค่คนไม่รู้จักกันนั่นเองอะ
ใช่ค่ะและเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่า คำว่าต่างคนต่างกลัวการเริ่มต้นใหม่เป็นคำที่น่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมคะประโยคนี้บอกชัดๆว่าคุยคุยไปเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรอยู่ดี ใช่ปะล่ะคือพี่เข้าใจหมดว่า มันก็เลยดูสบายตัวค่ะเพราะหนูก็กลัวการเริ่มต้นใหม่แต่หนูเริ่มต้นอยู่นะ เห็นปะคะมันมีประโยคหลายๆประโยคที่มันไม่เป็นจริงในชีวิตหรอกพระอาทิตย์ขึ้นและตกทุกวันน้องจะกลัวการเริ่มต้นใหม่ทำไมถ้าความรักที่ผ่านมามันไม่ดีเรายิ่งต้องคัดกรองดีๆเพื่อให้การเริ่มต้นใหม่ของเราเสี่ยงน้อยที่สุดทุกคนทำได้แค่นี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนกับ
แปลว่าเขาไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเรา
ถูกต้องใช่ค่ะเขาบอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นการที่เขามาคุยแล้วหายไปยิ่งทำให้เรารู้สึกชัดเจนมากว่านี่ไง เขาเลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าเขากลัวการเริ่มต้นใหม่ คือพี่รู้สึกได้ว่าตอนนี้น้องกำลังรู้สึกพิเศษต่อเขามากกว่าที่เขาพิเศษกว่าเรา แต่ทั้งหมดสาเหตุอาจจะไม่ได้เกิดจากน้องเลยก็ได้นะไม่ได้เกิดจากการที่หนูจู้จี้ไปหรือเปล่าคะพี่หนูส่งไลน์หาเขาเยอะไปหรือเปล่าแต่ทั้งหมดคือเขาไม่รักเรามากพอที่อยากจะขอคบเป็นแฟน มันคือแค่นี้คือบางคนฟังพอดแคสต์แล้วอาจจะบอกว่าอุ้ยพี่อ้อยพี่ฉอดนะไม่ให้ความหวังหนูเลย
<chuckles>
คือพี่ไม่ให้ความหวังหนูเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ใจร้ายเท่าเขาคนนั้นไม่ให้ความหวังหนูเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ให้ความหวังหนูก็ยังหลอกตัวเองไม่ได้ ว่า มันต้องมีความพิเศษบ้างแหละพี่อย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะเพราะพี่เชื่อว่าเวลาเราชอบใครเราจะแอบใส่คะแนนให้เขาอยู่แล้วโดยไม่รู้ตัวแต่หลักความเป็นจริงคือคนเรารักมากอยากคุยทั้งนั้นค่ะนี่คือความปกติจะยุ่งแค่ไหนก็ต้องพยายามทุรนทุรายส่งสติ๊กเกอร์ไลน์มาสักหนึ่งอันให้รู้สึกว่าคิดถึงนะแต่นี่ไม่ค่ะ
อืม
หายหายเธอไม่ทักฉันก็ไม่ทักดูเหมือนว่าเวลาที่เราหายไปก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อใจเขาเท่าไหร่อะน้องนี่คือความจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ แล้วที่หนูกลัวว่าสักวันหนึ่งเราจะค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีความหวังเลย ต่อให้หนูกลัวยังไงอะค่ะ ถ้าเขาจะไปเขาก็ไปอะถูกปะ ต่อให้หนูจะยื้อยังไง วันนี้หนูบอกว่าหนูจีบคนไม่เป็นเลยไม่รู้จะไปยังไงต่อ พี่ว่าเอาจริงๆไม่ต้องจีบอะไรวันนี้พี่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าหนูรู้สึกยังไงกับเขา
ค่ะ
แต่ ถ้าเขาเลือกที่จะไม่สานต่อก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบหนู
ค่ะ
มันเลยไม่เกี่ยวอะค่ะว่าตายแล้วหนูจะต้องพยายามจีบเข้าไปอีกจีบเข้าไปอีกแล้วสักวันหนึ่งพอหนูจีบเข้าไปอีกแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องห่างกันมันไม่ได้เป็นสมการแบบนั้นในเรื่องของความรักนะคะต่อให้เราจีบเป็นจีบเก่งแทบตายแต่ไปจีบเอาคนที่ไม่ได้รักเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัว ถ้าเขาไม่ได้รักเราเราก็จะต้องห่างกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
อยู่ดี
อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่อาจจะทำลายความหวังโดนัทเนาะแต่อย่างที่บอกค่ะ เวลาที่เราจะแก้ปัญหาความรัก กฎข้อแรกของการแก้ปัญหาความรักคือต้องไม่เริ่มต้นจากการหลอก
ค่ะ และ
ที่สำคัญคือต้องไม่หลอกตัวเอง
ยอมรับความจริง
ค่ะ
ให้ได้ก่อนนะคะนะไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดคนคนนี้คุยกันไปแล้วไม่ใช่มันไม่ได้แปลว่าหนูจะไม่สามารถเจอคนที่ใช่ได้อีกสักที่ไหนแหละน้องนะคะ
ต่อไปน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นบอกว่าคบกับแฟนมา2
ค่ะ
ปีกว่าแล้วพอเข้าปีที่2เราก็เริ่มมีเรื่องทะเลาะกันจนมาถึงจุดที่ครอบครัวเราไม่ถูกกันตอนนั้นหนูไปอยู่บ้านแฟน เพราะช่วงปิดเทอมครอบครัวหนูอยากให้หนูมาช่วยงานที่บ้านในช่วงปิดเทอมแต่ทางแม่แฟนไม่อยากให้มาแล้วก็มีปัญหากันทางแม่แฟนเหมือนจะโกรธตอนนั้นย่าหนูโทรไปเขาเป็นห่วงหนูมากพอได้ยินแม่แฟนพูดทำนองไม่ดีกับหนูและครอบครัวหนู
อืม
ย่าก็เลยสั่งให้หนูย้ายกลับมาอยู่บ้านตัวเอง ซึ่งตอนนั้นหนูกับแฟนไม่ได้มีปัญหากัน จากเหตุการณ์นั้นทำให้เราทะเลาะกันบ่อยมาก จนหนูเหนื่อยแล้วก็ไม่มีความสุขเลย หนูก็เลยตัดสินใจขอเลิกแต่แฟนไม่เลิก บวกกับหนูก็รักเขามากด้วยแหละ ก็เลยให้โอกาส แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ แฟนไม่โทรคุยกับหนูเลย หนูโทรไปแฟนก็จะตัดสายตลอด
อืม
เพราะมีครั้งหนึ่งแฟนโทรมาหาหนู พอแม่แฟนรู้แม่แฟนก็ด่าเขาหนักมากว่าทำไมยังติดต่อหาหนูทำให้แฟนไม่กล้าโทรคุยอีกเลย ได้แต่พิมพ์แชทหากันมาเกือบปีแล้ว หนูจะทำยังไงดีคะ โอ้โห
หนูทำใจก่อน อ่ะพี่พูดตรงๆนะทำใจก่อนว่าหรือความรักของเรามาเดินหน้าต่อไม่ค่อยได้จริงๆเพราะส่วนหนึ่งเข้าใจหนูและเข้าใจแฟนหนูด้วย แต่ถ้ามองเรื่องนี้ดีๆหนูเห็นไหมคะว่าแฟนเองไม่สามารถที่จะ ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเขาเลือกหนูเพราะขนาดว่าพอโดนแม่ด่าด่าด่าเยอะๆกันแชทละกันแชทเป็นปีอะ และถ้าเกิดบังเอิญวันหนึ่ง ถูกจับได้และคุณแม่เขายื่นคำขาด น้องมองดูแล้วน้องคิดว่าแฟนจะทำยังไง หรือแฟนก็ยังต้องทำตามที่แม่เขาบอกอยู่ดีหรือเปล่า คือคนเราเวลารักกันนะคะต่อให้บอกว่าความรักเป็นเรื่องคนสองคนแต่ถ้าจะอยู่ด้วยกันในอนาคตเนี่ยยังไงก็ตามมันก็จะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเราต้องยอมรับและถ้าบังเอิญว่าสองครอบครัวเราถามว่าคุณย่าหนูผิดหรอ คุณย่าก็ไม่ผิดนะคุณย่าโทรไปหาหลานเพราะว่าเฮ้ยห่วงหนูเป็นยังไงบ้างแต่ทางครอบครัวทางฝั่งนั้นพูดจาไม่ดีย่าก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนของตัวเองเช่นเดียวกัน และวันนี้พอมันเกิดความคุกรุ่นของความขัดแย้งขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่น้องเห็นก็คือแฟนเราไม่สามารถปกป้องเราได้เลยนะหรือแม้กระทั่งแฟนเราไม่สามารถยืนยันกับครอบครัวเขาได้เลยนะว่าแฟนทำไมถึงเลือกเรา พี่ก็เลยกลัวว่าวันนี้เราเองก็คงจะเป็นลูกตุ้มอันนึงที่อยู่ที่ว่าแฟนหนูจะเหวี่ยงลูกตุ้มนี้ไปทางไหน มาเจอกันหน่อยนะยังเรายังเป็นแฟนกันอยู่นะแต่พอแม่มาเหวี่ยงเราออกไปให้ไกลๆเพราะว่ากลัวจะมีปัญหากับที่บ้าน ระยะยาวมันจะมีความเข้มข้นในเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นการเสียเวลาไหมถ้าเรายังเดินหน้าต่อไปแบบที่เราก็เห็นทรงอยู่แล้วว่าคนกลางดูไม่หนักแน่นพอ เรื่องนี้พี่จะตอบอีกแบบนะถ้าพี่เห็นความทุรนทุรายของคนกลางหน่อยว่าคนกลางพยายามจะปกป้องเราคนกลางพยายามจะเข้ามาหาพ่อแม่เราคุณย่าของเราหรือทำอะไรก็ตามให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาต่อสู้เพื่อจะมีหนูว่ะพี่แต่อันนี้พี่ไม่รู้สึกอ่ะ เพราะแค่รู้สึกว่าก็พิมพ์แชทเป็นปีแล้วอะ บางทีก็หายหายไปโทรไปก็ไม่รับสายแปลว่าเขาก็ทำให้เราเห็นชัดเจนแล้วนะว่าเขาปกป้องเราไม่ได้จริงๆ
อืมค่ะ ก็อย่างที่พี่อ้อยบอกเนอะกรณีนี้คนกลางสำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
นั้นคือเราคงไปแก้ไขเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้อะถือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็คือมันเกิดละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราสองคนคือนุ่นกับแฟนจะหาวิธี แก้ไขปัญหานี้ยังไงคำว่าแก้ไขปัญหาไม่ได้หมายความว่าจะต้องเปลี่ยนใจให้ผู้ใหญ่เขามาดีกันแล้วรักกันนะคะเพราะบางทีมันยากเกินไปแต่เป็นแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เราอาจจะต้อง
ค่ะ
อาศัยอะไรหลายๆอย่างมากเลยที่ต้องแบบจับมือกันน่ะแล้วค่อยๆหาวิธีในการที่จะค่อยๆอารุ่มอร่วย ไปทั้งสองฝั่งว่านั่นก็คือบ้านเธอนี่ก็คือบ้านฉันทำยังไงโอ้มันต้องอาศัยพลังในการจับมือกันแก้ปัญหาอย่างแรงมากและที่สำคัญที่สุดคือแฟนเป็นผู้ชายเนาะเขามีความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นพี่ยังมองไม่ค่อยเห็น วิธีการในการที่จะแก้ปัญหาของเขานอกจากว่า
อืม
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นเราก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้นเอา เราก็หันมาทะเลาะกันเองซะละ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วพอมีปัญหาอะไรก็แฟนก็เลย งั้นไม่โทรหาแล้วกันเพราะเดี๋ยวที่บ้านว่า อ่ะพิมพ์คุยกันไป
อืม
คือเนี่ยค่ะมันดูไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำ ถ้าสมมติต่อไปข้างหน้าเราต้องใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ แน่นอนค่ะยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าโลกจะก้าวไปยังไงแค่ไหน ความเป็นผู้ชายก็ยังมีความเป็นผู้นำอยู่ดี
ค่ะ
ดูเหมือนเขาไม่ค่อยมีความสามารถในการนำพาชีวิตใครอ่ะเพราะดูเขาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
จริง หนีอย่างเดียว
แบบงั้นก็ทะเลาะกันเลยแล้วกันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เรามาทะเลาะกันเองอ่ะพี่ว่าเป็นเรื่องแย่ที่สุดเลยมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นเรื่องดีในการที่เราจะแก้ปัญหาเลยคิดดูดิบ้านทะเลาะกันน่ะ
เออ ค่ะ
แล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหากันนะตอนนั้นแต่พอบ้านสองบ้านทะเลาะกันก็เราทะเลาะกันเองบ้างดีกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ช่วยอะไรอะค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยและณตอนเนี้ยแฟนบอกว่าเลือกใช้วิธีแบบนี้คือไม่กล้าโทรคุยละ
ค่ะ
เพราะพ่อแม่ไม่ให้งั้นก็เลยใช้วิธีพิมพ์คุยกันไปแล้วกัน
<chuckles> เป็นปีแล้วด้วยพี่
ซึ่ง พี่รู้สึกว่ามันไม่มีความยั่งยืนอะไรในความสัมพันธ์เลยอ่ะนุ่น
<chuckles> ค่ะ
มันเหมือนคล้ายๆกับว่าเราก็ต้องเตรียมใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์แบบนี้ มันเปราะบางมากแล้วมันก็เหมือนพร้อมจะแบบ
ค่ะ
ขาดได้ตลอดเวลา
ค่ะคือเข้าใจนะในคำถามของน้องที่น้องถามว่าแล้วหนูจะทำยังไงดีถึงได้บอกว่าทำใจไงคะ
หนูทำคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้จริงๆเรื่องความรักมันต้องช่วย
เรื่องแบบนี้มันต้องจับมือกัน
จริง
ถ้านุ่นอยากจะสู้นะนุ่นก็ต้องมีแฟนที่สู้ด้วย
ๆค่ะ
และที่สำคัญเขาต้องเข้มแข็งพอในการที่จะนำพาว่าเราจะต้องสู้ยังไงคำว่าสู้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปทะเลาะตบตีกับใครนะคะแต่จะหาวิธีค่อยๆหาวิธียังไง
ใช่ ค่ะ
คือพี่รู้สึกปัญหาแบบนี้ยังเป็นปัญหาที่แก้ได้อยู่
ค่ะ
เวลายังแก้ได้อยู่บางบ้านนะทะเลาะกันหันแหลกเลยบางบ้านแบบโอ้โหแบบ แต่ในที่สุดแล้วเวลามันก็จะค่อยๆช่วย
อืม
เยียวยาทุกอย่างได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราต้องรักกันมากพอ
ใช่ค่ะ
ในการที่ตั้งใจว่ามาเราจะมาจับมือแล้วค่อยๆช่วยกันแก้ปัญหา
ค่ะเอาแค่ขั้นต้นก่อนค่ะดูเหมือนเขาไม่มีเจตนาในการที่จะแก้ปัญหาใช้วิธีการหลบเอาหลบเอาเอาห้ามคุยเหรอเอาคุยแชทก็ได้เป็นปีๆก็ได้นะคะตัดสินใจดีๆค่ะนุ่นบางทีเราไม่ได้อยากให้เขาต้องทิ้งบ้านเขาเพื่อมาอยู่กับเราแต่อยากเห็นการแก้ปัญหาเพราะนี่คือหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวนะคะน้องลูกจันทร์ค่ะพี่คะคนเราเป็นแฟนกันคุยกันแค่ในแชทอย่างเดียวไม่เคยโทรไม่วิดีโอคอลเลยแถมไม่ยอมมาเจอหน้ากันเลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ไหมคะอ๋อส่งค่ะ <laughs> อันนี้ตอบได้เลยจริงๆนะคือหนูคุยกับผู้ชายคนหนึ่งมาหลายเดือนแล้วค่ะจนตกลงขึ้นสถานะว่าแฟนกันแชทคุยกันทุกวันเวลาไปไหนผู้ชายจะถ่ายรูปส่งให้หนูดูตลอดก่อนนอนก็ถ่ายรูปมาให้ดู แต่ที่สงสัย คือเขาไม่โทรอะค่ะหรือไม่คอลหากันเลยหนู
เขามีใครอยู่ข้างๆหรือเปล่า
<laughs> คุณพี่แต่ก็คิดได้นะ
อ้าวจริง จริง
จริงหนูถามเขาว่าทำไมไม่โทรมาหากันบ้างอะเขาบอกว่าเขาอาย
อาย
อายอะไร หนูแอบกลัวคิดว่าเขาจะคุยกับคนอื่นอยู่เหมือนกันชวนไปไหนก็ไม่ไปชวนไปดูหนังนั่นนู่นนี่ก็ไม่ไปหนูอยากรู้ว่าผู้ชายแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่กันแน่คะหรือแค่คุยเผื่อเลือก
อย่างที่บอกกับเมื่อกี้เลยค่ะน้องลูกจันทร์
อืม
พี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่พี่ไม่รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาคุยเผื่อเลือกหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้แต่เขาผิดปกติค่ะลูกจันทร์
จริงๆค่ะ
เขาเป็นมนุษย์ที่ผิดปกติ ไม่มีคนที่รักกันคนไหนไม่อยากมาเห็นหน้ากัน
ค่ะ
ลูกจันทร์ชอบเขาลูกจันทร์ยังอยากเห็นหน้าเขาเลยอ่ะแล้วทำไมเขาไม่อยากเห็นหน้าเราเขาอายทำไมเหรอคะเขามีอะไรผิดปกติเหรอเขาแบบว่าหน้าตาเละๆ
อืม อายอะไร ค่ะ
หรือเขามี อะไรที่แบบรูปร่างหน้าตาน่ากลัวหรือผิดปกติอะไรไม่รู้ไง
ค่ะ
ไม่งั้นจะอายอะไร จริงๆมันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งแหละค่ะ พี่ไม่รู้แหละคือไอ้การที่หนูลูกจันคิดว่าเขาคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า พี่ว่ายังเบาไปเลยสำหรับการที่เราจะกลัวคนแบบนี้
ใช่ๆๆจริงๆ
เขาเป็น ฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า
มิจฉาชีพไหม
เขาเป็นมิจฉาชีพโอ้มันมีอะไรน่ากลัวกว่าคุยกับคนอื่นเยอะเลย
ค่ะ
คือ เวลาที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วเราจะรักเขามากจนหวงเขากลัวเขาจะไปคุยกับคนอื่น นั่นพี่เรียกว่าความสัมพันธ์ปกติอะค่ะ
อืม
คือมันต้องผ่านขั้นตอนของการได้เจอกัน
ค่ะ
รู้จักกันแล้วเป็นแฟนกันก่อนแล้วถึงจะระแวงแล้วถึงจะหวง แต่นี่ลูกจันยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นเลยนะลูกจันยังไม่รู้เลยว่าคนที่เราบอกว่าไปขึ้นสถานะเป็นแฟนด้วยอะ
อืม ค่ะ
เขาคืออะไรกันแน่
ใช่ หนูอย่าเพิ่งแค่แอบกลัวพี่อยากให้หนูกลัวมากๆด้วย วันนี้ค่ะโลกของโซเชียลมันทำให้เรากึ่งจริงกึ่งจินตนาการหนูคุยกับเขาแค่ส่วนเดียวแล้วบอกว่าคุยพี่คลิกมากเลยค่ะคุยแล้วสบายใจจังเลยค่ะแต่เรายังไม่เจอกันในโลกแห่งความเป็นจริงที่มนุษย์ทุกคนไม่ได้มีแต่ด้านดีค่ะมนุษย์ทุกคนมีด้านน่ารักและด้านไม่น่ารัก หนูยังไม่ได้สัมผัสในด้านนั้นเลยที่สำคัญที่น่ากลัวกว่านั้นคือเขาไม่ให้หนูสัมผัสในด้านนั้นค่ะเขาไม่มาไม่เจอไม่ให้วิดีโอคอลก่อนนอนถ่ายรูปมาให้จะบ้าเหรอคะหนูปกติคนเราโทรศัพท์หากันง่ายจะตาย
แล้วหนูแน่ใจไงว่ารูปที่ถ่ายมาเป็นรูปเขาจริงๆ
เนี่ยจริงๆค่ะเราควรมองโลกตามความเป็นจริงนะพี่ไม่ได้บอกให้มองโลกแง่ร้ายแต่บังเอิญโลกวันนี้ก็ใจร้ายไม่ใช่น้อยนะคะสำหรับใครก็ตามทีที่สามารถจะทำอะไรกับหัวใจหนูก็ได้ และวันนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆๆๆค่ะลูกจัน ไม่ได้ดับฝันหนูแต่พี่อยากให้หนูมีความรักแบบที่มีสติและเรียนรู้ซึ่งกันและกันตามปกติไม่ใช่แบบนี้
ค่ะมีสติและปกติค่ะลูกฉัน
<laughs> ค่ะ
เนาะ ชีวิตวันนี้พี่ก็ไม่คิดเลยว่าเราจะต้องมาเรียกร้องหาความปกติกันขนาดนี้อะ
ค่ะ
แต่วันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้วันนี้มันมีความไม่ปกติเต็มไปหมดเลยและเราก็ไม่ควรใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ปกติเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะคะลูกจันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องบีค่ะน้องบีบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของผมเองทั้งหมดครับ
อืม
อ้าวประโยคแรกก็
ทำไมล่ะ <laughs>
ยอมสารภาพมาเลยผมคบกับแฟนมาในระยะหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกัน ช่วงที่ก่อนที่ผมจะแต่งงานผมพลาดไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นเราคุยกันทางออนไลน์ยังไม่เคยนัดเจอกันจริงๆมีนัดหลายครั้งแต่ตัวผมยังไม่กล้าไปเจอเขาซึ่งผมกับเขาจะคุยหยอกล้อกันคุยเรื่อง18บวกมันทำให้ผมตื่นเต้นและเสพติด
อืม ค่ะ
ซึ่งแฟนผมไม่เคยรู้เรื่องนี้ ในขณะที่ผมเองก็หลอกผู้หญิงคนที่ผมคุยด้วยว่าผมโสดจนเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วเขาจับได้ว่าผมมีแฟนที่กำลังจะแต่งงานกันแต่เขาก็ยังอยากได้ผมและอยากคุยกับผมอยู่ตัวผมพยายามจะตัดการติดต่อกับเขาทั้งหมดพยายามจะบล็อกทุกอย่างแต่หลายๆครั้งผมก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ที่คุยแต่มาตัดได้จริงๆก็ช่วงใกล้งานแต่ง ที่ผมแทบไม่ได้ตอบกลับข้อความเขาเลย
อืม
จนเรื่องมาถึงช่วงที่ผมแต่งงานกับภรรยาผู้หญิงคนนั้นส่งอีเมลเข้ามาที่บริษัทของภรรยาบอกภรรยาว่าผมมีโลกใบที่สอง ผมรู้สึกผิดมากกับเรื่องที่ทำและผมทำให้คนที่ผมรักเสียใจตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงภรรยาผมเขาเสียใจมาก เพราะคิดว่าเรื่องมนเตียงของเขา ทำให้ผมมีความสุขไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่กล้ามีอะไรกับเขาเพราะผมรังเกียจตัวเองมากที่ทำแบบนี้กับภรรยาตัวเองผมควรต้องทำยังไงต่อครับ
เวลาที่บีรู้สึกผิดอะค่ะเราต้องมานั่งคิดกันต่อค่ะว่าเราจะทำยังไงต่อให้มันถูกที่สุด ดีใจที่บีรู้ว่าบีกำลังทำร้ายหัวใจของภรรยาแต่การที่ตัวเองไม่กล้าไปมีอะไรกับเขายิ่งไปทำให้เขารู้สึกขึ้นมาอีกว่านี่ไงฉันไม่สามารถให้ความสุขสามีได้สามีเลยต้องไปใช้วิธีการแบบนี้กับคนอื่นๆพี่ว่าเรากำลังจะแก้ผิดวิธีและหลายๆครั้งที่น้องใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบสร้างปัญหา อันนี้พี่ลองเสนอแล้วกันนะคะพี่ว่าบีกับภรรยาจับมือคุยกันสองคน และคุยให้ชัดเจน ไม่ได้กำลังหาว่าเรากำลังเป็นฝ่ายผิดตรงไหนหรือเธอผิดตรงไหนแต่เรากำลังหาวิธีในการแก้ปัญหาร่วมกัน ขอโทษบอกกับเธอได้ว่าเรารู้สึกแย่ขนาดไหนและสิ่งที่เรารู้สึกแย่ที่สุดคือไปทำให้ภรรยาด้อยค่าตัวเอง คือพี่รู้สึกว่าตอนนี้น้องต้องพูดทุกสิ่งที่ตัวเองรู้สึกก่อน และให้ภรรยาพูดถึงทุกสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเราถึงจะแก้ปัญหาเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ไม่อย่างนั้นตอนนี้จะกลายเป็นว่าอีกฝ่ายก็เงียบอีกฝ่ายก็ไปด้อยค่าตัวเองแล้วมันจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง วันนี้สิ่งที่เราทำมันผิดไหมผิดแน่นอนค่ะและพี่รู้สึกว่าความผิดที่เกิดขึ้นนะบีมันเป็นความผิดตอนที่น้องคิดว่าไม่เป็นไรหรอกโอ้ยแค่คุยกันขำๆเห็นปะและที่สุดมันจะไม่ขำอันนี้เผื่อว่าใครก็ตามที่ฟังพอดแคสต์อยู่เรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องที่เบรกยาก สำคัญสุดคืออย่าลงไปเสี่ยง และเมื่อลงไปเสี่ยงเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาแบบเนี้ย พี่เข้าใจนะคะผู้ชายบางคนแค่อยากลองเล่นขำๆจริงๆแต่ไอความขำนั้นภรรยาที่อยู่กับเราอยู่ข้างๆเราไม่มีอะไรที่ทำให้เขาขำได้เลย เวลาที่เขาถามตัวเองว่าทำไมสามีเราถึงยังใช้เวลาบางช่วงไปกับผู้หญิงคนอื่นแค่นี้ก็เจ็บจะตายอยู่แล้วอะ เมื่อบีเข้าใจภรรยาบีต้องแสดงออกด้วยค่ะว่าบีเข้าใจเธอจริงๆคุยกันสองคนและช่วยกันถามด้วยว่า ในเมื่อเราเป็นคนผิดภรรยาอยากให้เราเดินหน้ายังไง บอกเลยเราจะได้ทำทุกอย่างเพื่อชดเชยอดีตแย่ๆของเราทั้งสองคน
พี่กำลังรู้สึกว่าการรู้สึกผิดของบีเป็นเรื่องดีอย่างที่พี่อ้อยว่านะคะแต่รู้สึกผิดแล้วต้องแก้ให้ถูกทางด้วยอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้เหมือนรู้สึกผิดแล้วก็เลยรังเกียจตัวเองมากแล้วก็เลยไม่กล้ามีอะไรกับภรรยาบีคิดว่าถ้าบีเป็นภรรยาบีจะรู้สึกยังไงอ่ะ
<chuckles> ใช่ ใช่มันเป็นมุมเลยอะ
เขายิ่งคิดไปกันใหญ่เลยนะมันจะยิ่งเป็นปมในใจเขาไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
รู้สึกผิดค่ะแก้ไขแล้วไม่ทำสิ่งที่ผิดอีกแต่ในขณะเดียวกันนั้น ตัดเรื่องผู้หญิงคนนั้นออกไปให้พ้นจากชีวิตอันดับแรกเลยพี่ว่าเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยบีผู้หญิงคนหนึ่งที่ ชอบคุยเรื่องแบบนี้แบบนั้นกับผู้ชายแล้วก็รู้ว่าเขามีภรรยาแล้ว ก็ยังรู้สึก ยังอยากจะไปต่ออยู่แล้วก็ไปใช้วิธีแสดงตัว กับภรรยาเขา เป็นผู้หญิงที่เห็นหรือยังว่าบีเสียเวลาไปกับผู้หญิงที่ไม่คู่ควรกับการที่จะใช้เวลาเลยสักนิดนึงเลยเพราะฉะนั้นอันดับแรกค่ะตัดผู้หญิงคนนี้ออกไปให้จบก่อนอันดับสองคืออย่างที่บอกรู้สึกผิดแล้วแก้ไขยังไง
อืม
หนึ่งการไม่ทำผิดอีกอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วจำเป็นอันที่สองอย่างที่พี่อ้อยบอกตะกี้นี้คุยกับภรรยาว่าวันนี้เราตั้งใจอย่างนี้จริงๆนะแต่จากนี้ไปเราจะเริ่มต้นกันใหม่แล้วเราจะเริ่มต้นกันใหม่ยังไง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบีผมรังเกียจตัวเองมาก
อืม ใช่อันเนี้ยน่าเป็นห่วงสุด
ผมก็เลยแบบไม่กล้าที่จะมีอะไรกับเขา
ค่ะ
ตัดภาพไปบีคิดว่าภรรยาบีจะรู้สึกยังไงอะ
เขาก็ต้องรู้สึกสิว่าอ๋อใช่สิเพราะฉันให้ความสุขเธอไม่ได้ไงเธอถึงรู้สึกว่าผู้หญิงนอกบ้านดูโอเคกว่า เออ นะคิดถึงมุมเขาใช่ค่ะ
ยิ่งสร้างแผล ซ้ำเข้าไปในใจเขาอีกอะค่ะบี
ค่ะ
นะ จะต้องทำยังไงต่อ พี่อ้อยพี่ฉอด น่าจะไม่ใช่คนที่บอกได้ดีที่สุดนอกจากคนที่บอกได้ดีที่สุดคือภรรยาของบีค่ะ
ค่ะ
เนาะค่อยๆคุยกันว่า
อืม
เธออยากให้บีทำอะไร
ค่ะ
แน่นอนมันต้องมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวมันต้องมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยว
อืม ค่ะ
บางทีบีอาจจะยังไม่ได้คำตอบที่ดีหรือคำตอบที่แบบชัดเจนหรือถูกต้องจากภรรยาในเวลาที่เขากำลังเสียใจมากๆแต่หน้าที่ของบีวันนี้ก็คือทำอะไรก็ได้ค่ะเพื่อที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ความรู้สึกของภรรยาให้กลับมา
ค่ะ
มันรีบเร่งไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
มันใช้เวลารวดเร็วไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะคะบีทำลายความรู้สึกเขา แล้วบีจะบอกว่าไม่สิก็ผมพยายามแล้วไงภรรยาก็ต้องรู้สึกดีภายใน3วัน7วันสิไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
บีอาจจะต้องใช้เวลาอีกแบบระยะหนึ่งเลยไม่รู้ว่านานแค่ไหนด้วยในการที่จะทำให้ความรู้สึกของภรรยานั้นกลับมา ไม่น่าจะเหมือนเดิมแต่อย่างน้อยที่สุดใกล้เคียงกับความปกติก็ยังดี
ค่ะ ค่ะแล้วคุยกันนะคะและอย่าลืมว่าภรรยาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังด้อยค่าตัวเองอยู่จากการกระทำของเรา ใกล้ที่สุดก็คือพยายามให้ภรรยาเห็นคุณค่าในความเป็นภรรยาของเขาให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นว่ากัน ไหนจะไปบวกเรื่องระแวงก็ต้องยอมรับความระแวงให้ได้ว่าภรรยาเราเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เขาเชื่อมาเสมอว่าสามีซื่อสัตย์แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ ภรรยาคนหนึ่งกำลังเสียศรัทธากับสามีที่คิดว่าซื่อสัตย์อ่ะลองคิดดูนะว่าผู้หญิงคนคนหนึ่งจะต้องรับมือกับความรู้สึกตัวเองยังไงนะคะนะขอบคุณกับทุกข้อความทุกคำถามเลยนะคะมันทำให้เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใครๆนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวอันนั้นเนี่ยเจ้าของเรื่องมานั่งคุยให้ฟังเลยนะคะมีอะไรที่เขาเจอมาหรือสาเหตุคืออะไรก็เป็นอีกหนึ่งพอดแคสต์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้กันได้เข้าไป search ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มีแล้ว search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะเจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ